สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูมือที่พึ่งความสามารถของตนเองบรรเลงงาน ประสานความรู้แล้วมีเงินใช้อยู่กินสบายได้นะครับ ก่อนอื่นมาดูที่ว่ามันมีจุดไหนที่เป็นจุดส่งเสริมก่อนนะครับ จุดที่ส่งเสริมนะครับ ดูนี่มือขวาก็คือแนวของวาสนา สวยอยู่นะ ออกจากเส้นชีวิตเนี่ยมือซ้ายมือซ้ายมือขวาเหมือนกันเนี่ยคือแนววาสนา นี่คือจุดที่ดีอีกจุดส่งเสริมนี่อีกจุดหนึ่ง บนดวงอาทิตย์อ่าเส้นนะหมายถึงเส้นก่อน นี่ก็ด้วยเหมือนกันเส้นสวยเส้นคม นะ ถ้าเป็นเนินล่ะก็เนินพุธ เนินอาทิตย์เนินเสาร์ เนินพฤหัสเนี่ยมีสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสด้วย ทุกเนินนะครับทุกเนินแล้วก็มีเส้นนี้ด้วยเหมือนกันเนี่ยมีความพยายามดีนี่ นี่คือจุดที่มันส่งเสริมนอกจากตัวเนินแล้วก็คือเส้น นะก็คือเส้นเส้นบนเนินอาทิตย์ก็มีนะ เส้นบน เส้นค้ำเนี่ยก็มีนะ เส้นแต่ละเส้นมันจะเป็นเส้นคมๆเล็กๆถือว่าเป็นจุดที่ส่งเสริมในดวงนี้และลักษณะมือที่ดูเต็มๆมือที่ดูเต็มๆบ่งบอกถึงความพยายามความอดทนความมั่นใจของตัวเอง อันนี้คือจุดหนึ่งที่เป็นจุดส่งเสริมด้วยก็คือเส้นนี้ แต่จุดนี้ส่งเสริมเหมือนกันแต่ส่งเสริมในลักษณะให้ตัวเองเร่งรีบ อ่ามันเป็นตัวกระตุ้นก็ว่าได้เนี่ย นะตัวเร่งรีบร้อนใจนะ พูดถึงเส้นหัวใจมือขวาเนี่ยก็เป็นหัวใจวางแผนอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยแนวอย่างนี้หักลงเนี่ยเป็นเส้นหัวใจวางแผนนะครับทำอะไรก็มีการคิดมีการวางแผนที่ดี สำหรับมือนี้ นี่ก็เส้นวาสนาก็ผ่านทะลุเส้นสมองไปได้เนี่ยอันนี้ก็ดีอีกนะ เส้นชีวิตอ่าเส้นชีวิตก็คมก็คมลึกชัดดีไหมเส้นชีวิตก็คมลึกชัดดีนะครับ คือความพยายามสุขภาพต่างๆก็ดีสุขภาพร่างกายก็แข็งแรง มีการตัดสินใจที่ได้ดีนะ พูดถึงแนวเส้นสมองก็แนวเส้นสมองโคนต้นเส้นจะใหญ่ปลายจะแหลมคม มันอยู่ในกลุ่มของ สมองแหลมคมด้วยนะเนี่ยนี่ข้างซ้ายข้างขวานี่เหมือนกันเนี่ยเส้นปลายสมองจะแหลมคมลงมานะครับ นี่คือความเก่งคือความฉลาด เนี่ยมีทั้งสองมือเนี่ยความเก่งความฉลาด ความสามารถความเข้าใจในเนื้องานจะทำอะไรจะดำเนินชีวิตไปแบบไหนจะขายจะพูดยังไงมันจะได้เงินมันจะได้ตังค์เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่เจ้าของมือเขามีมีพื้นฐานอะตัวพื้นฐานในมือมันดี นะ ส่วนเส้นนี้มันเป็นลักษณะของเส้นองค์ประกอบเข้ามาเสริมว่าชีวิตมันจะเดินไปไปทำอะไรเนี่ย เป็นเส้นเดินทางนะเส้นเดินทางด้วยเส้นวิ่งเต้นวิ่งเต้นเส้นเป็นเส้นวิ่งเต้น ก็นี่ก็เป็นเส้นเดินทางด้วยนะเนี่ยเส้นเดินทาง ก็เจ้าของมือนี่รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเซลล์เนี่ยมันก็เลยมีเส้นวิ่งเต้นติดต่อเดินทางค้าขายพึ่งความสามารถตนเองทักษะคำพูดฝีมือตนเองบวกกับเส้นวาสนากับเส้นชีวิตนั่นแหละ ถึงบอกว่าพึ่งความสามารถตนเองเราได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองใช้ มือแบบนี้ไม่ขี้เกียจหรอกยังไงก็ไม่ขี้เกียจแต่บอกว่าถ้าถ้าไม่ขี้เกียจก็ไม่ใช่เพราะลักษณะต้นทุนมือแบบนี้มันไม่ขี้เกียจมันมีแต่อยากดีอยากได้ อ่ามันมีแต่อยากทำอยากหานะ เนินพฤหัสก็มีสี่เหลี่ยมเป็นกล่องเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่สวยมี มีเส้น บ่งบอกถึงความพยายามสูงเข้าไปอีกเนี่ยอยากได้อยากดีอยากรวยนี่ เออตัดกันไปสี่เหลี่ยมนะครับ นี่เส้นชีวิตพยายามอีกนะ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เส้นที่ส่งเสริมเส้นที่ดีมันมีเยอะมันมีหลายจุดมันมีเยอะกว่าไอ้ตำแหน่งเส้นจุดที่มันเสียนะ จึงให้ราคา จึงให้ราคาต่อรองกับมือนี้เป็นมือที่จะมีเงินมีทองใช้ เรียกว่าสามารถที่จะมีเงินอยู่ในระดับระดับสิบล้านได้เหมือนกันนะครับลักษณะของ บนมือฝ่ามือนี้นะครับ เอาครับทีนี้มาดูเส้นรายละเอียดของเส้นอื่นๆที่มันมีตัวลักษณะเส้นที่มันจะมาบ่งบอกให้เพิ่มในรายละเอียดในมือนี้อีกนะครับ อย่างเส้นนี้แนวของเส้นอิทธิพลหรือเส้นอาทิตย์นี้ลากเข้ามานี้ ก็ยาว ก็เป็นเส้นที่ออกมาจากเส้นวาสนา มันเสริมทักษะความรู้ความสามารถเข้ามาอีก แล้วก็จะมีเส้นนี้เป็นเส้นสนับสนุนวิ่งเข้าไปค้ำอีก แล้วก็ได้เส้นพุทธที่ดีแล้วก็มีเส้นนี้ คือบนเส้นสมองนี่เป็นลักษณะของการบริหารการจัดการ การพูดแล้วก็มีเส้นค้ำนี่มีลักษณะเส้นค้ำสนับสนุนเส้นนี้ ถ้าพูดถึงการสนับสนุนมันก็มี เหมือนกันข้างนี้ก็มีเหมือนกันนะข้างขวา ถ้าพูดถึงในแง่ของการสนับสนุนมันก็ใช่ก็คือตัวนี้ และมันยังหมายถึงว่าสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารการจัดการด้วยการที่มันเป็นเส้นวิ่งเข้าไปค้ำกัน เนี่ยมีลักษณะเส้นที่สวยขึ้นคู่กัน อันนี้ก็คือจุดที่ดี แต่จุดที่เสียนิดๆก็คือจุดนี้ต้องระวังความเสียหายจะเกิดขึ้น มันก็มีสอดแทรกอยู่ ก็มีภาระอะไรที่ต้องกดดันอยู่ก็นี่ลักษณะสามเหลี่ยม กดทับบนเส้นสมองตัวนี้ จุดนี้ก็เป็นเส้นวางแผนที่ดีนะครับเนี่ย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เส้นวางแผนหัวใจวางแผนก็ว่าได้ก็คือต้นเส้นอย่างนี้ เดี๋ยวทีนี้มาดูในมือข้างขวานะครับ ก็มีเส้นพยายามเนี่ยมีเส้นชีวิตมีความพยายามสูงเข้ามาเสริมอีกนะ แต่จุดตัดของเส้นเนี่ย เป็นความเครียดมีความเครียดมีปัญหาอยู่ นะครับก็คือแนวที่มันชนเส้นสมองชนเส้นวาสนาเนี่ย เส้นอาทิตย์มีลักษณะอ่อนอ่อนโค้งนี่เรียกว่าเป็นคนที่ละเอียดในการทำงานได้ดี ใส่ใจในรายละเอียดในการงาน และผลงานมันก็จะออกมาดีด้วย ก็มีเส้นร้อนใจบ้างนี่ก็คือนี่นะมีเส้นลักษณะ ร้อนใจในการงานนั่นแหละนะครับก็มีอยู่เหมือนกันเส้นนี้ วิ่งเข้าหาเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งก็คือส่วนนี้ อย่างเส้นนี้ยาวๆออกจากเนินหลักฐานเนี่ยเรียกว่าก็จะมีหลักฐานเป็นของตัวเองจากการ สร้างหลักฐานมาจากการค้าการขายก็ว่าได้นะครับ เป็นเส้นหลักฐานงอกเงยนะครับจุดนี้เหมือนเป็นลักษณะเป็นแปลงที่ดินที่มีโอกาสจะได้ซื้ออีกในอนาคต มันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะเส้นตำแหน่งนี้ เส้นที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจาเนี่ยมีอยู่ สามถึงสี่ เส้น ก็เป็นคนที่กล้าพูดเป็นคนที่มีความลักษณะของการกล้าพูดกล้าเจรจา แล้วก็พูดได้ตรง ตรงประเด็นด้วย และแนวลักษณะเส้นก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่จัดเรียงคำพูด มีเอกสารประกอบด้วย เป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับอันนี้ก็คือเหมาะกับคนที่จะมาทำงานลักษณะเป็นเซลล์ด้วยนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆ ที่มันซ่อนอยู่ในมือนี้นะครับ